ทำไมบางบ้านถึงรู้สึกอึดอัด ทั้งที่สะอาดและสว่าง ความลับของพลังในบ้านที่ตาไม่เห็น สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเข้าไปในบางบ้านแล้ว บรรยากาศมันอึดอัด เหมือนอากาศไม่ถ่ายเท ทั้งที่บ้านนั้นสะอาด สว่าง และจัดของเรียบร้อยทุกอย่าง ความรู้สึกแบบนี้จริงๆ แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ในความเชื่อของคนไทยโบราณ บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังของเจ้าบ้านอยู่ในนั้น ทุกอารมณ์ ความคิด และการกระทำของคนในบ้านจะค่อยๆ สะสมเป็นพลังงาน ถ้าบ้านเต็มไปด้วยความเครียดหรือความเศร้า แม้จะดูสะอาดแค่ไหน ก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ตลอดเวลา คนโบราณจึงมีพิธีสวดมนต์เปิดบ้าน หรือทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เพื่อชำระพลังลบ และเชิญพลังดีให้กลับเข้ามา พวกท่านเชื่อว่า แสงเทียนและเสียงสวด คือคลื่นพลังที่ปรับสมดุลให้บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ถ้ามองในมุมของเหตุผลสมัยใหม่ ความรู้สึกอึดอัดอาจเกิดจากปัจจัยทางกายภาพ เช่น การไหลเวียนอากาศ เสียงสะท้อน หรือแสงที่กระทบมุมห้องผิดธรรมชาติ สมองของเรารับรู้สิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว แล้วแปลผลออกมาเป็นความรู้สึกไม่สบายใจ นักจิตวิทยายังพบว่า ถ้าคนในบ้านมีความเครียดหรือกังวลบ่อย ร่างกายจะปล่อยพลังงานทางอารมณ์ที่ส่งผลต่อกัน ทำให้บรรยากาศในบ้านตึงเครียด แม้ไม่ได้พูดอะไรก็ตาม ดังนั้น พลังในบ้านจึงไม่ใช่แค่เรื่องของวิญญาณตามความเชื่อเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลังทางจิตของคนในบ้านด้วย เมื่อใจเราหนัก บ้านก็จะหนักตาม แต่ถ้าใจสงบ อ่อนโยน และมีเมตตา บ้านก็จะกลายเป็นที่พักใจอย่างแท้จริง ในทางพลังชีวิต การเปิดหน้าต่างให้แสงแดดเข้า การจุดเทียนเบาๆ หรือเปิดเสียงสวดมนต์ในตอนเช้า ถือเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยปรับคลื่นพลังให้สมดุล และยังช่วยให้สมองหลั่งสารแห่งความสงบ ทำให้เรารู้สึกเบาและผ่อนคลายมากขึ้น สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า บ้านจะน่าอยู่แค่ไหน ขึ้นอยู่กับพลังของใจคนที่อยู่ข้างใน เพราะเมื่อใจสว่าง บ้านก็จะสว่างตามเสมอ ผมขออวยพรให้ทุกบ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งความสงบ ความเมตตา และความอบอุ่นที่แท้จริง ขอให้ทุกห้องในบ้านเป็นที่พักของใจ และทุกมุมเป็นที่หลบของความสบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง The Truth of Life เพื่อฟังเรื่องราวความเชื่อดีๆ ที่เข้าใจง่ายและลึกซึ้งกว่าที่คิด สาธุ สาธุ สาธุ